สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ่อเฮงก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชม มาตามโค้งสุดท้ายมื้อหวยออกกับน้องสาวนะครับ มาฟังเบิ่งเด้อเพิ่นสิพาพี่น้องท่านผู้ชมโชคดีมื้อนี้มาฟังเบิ่งว่าเพิ่นได้ของดีมาฝากพี่น้องหางเดียว ซื้อเอี่ยมแล้วบ่
ซื้ออิ่มแล้ว กินลาบงัวเขาก็แล้ว กินลาบงัวหาก่อน
เอากินลาบงัวอยู่ไสปีใหม่
อีหยังนี่แหล้วปีใหม่ลูกหลาน
อืม
มาตลอดเอ็ด
โอ้ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม
เออเมื่อวานไปหลวงพ่อพระไสยพุ่นล่ะ
บ่
จ้ะ
ไปไหว้หลวงพ่อพระไสยคักกว่าตัว
ซื้อวันนี้ ไปไหว้มาแล้ว แล้วก็เลยไปกินบ้านน้องอยู่ในพุ่นสามทุ่มกลับมา
อืม
ลุง
มา
ลุง
มาไป
เลขตัวนี้นี่ข่อยเอามาเสี่ยงแต่แต่แต่ขอยก็ซื้อตัวนั้นแค่นั้นเด้ข่อยซื้อแต่ซีซีกับสามอันสามตัวขนาดแล้ววันนี้เมื่อคืนข่อยข่อยไปบ้านในนี่เขาเจ้าไปรับเสด็จแม่นบ่ผู้ถือคันโฮมให้เพิ่นน่ะบอกมาเพิ่นกระซิบบอก ไม่มีอะไรให้นะเอาเอาตัวนี้ไปกินปีใหม่กันเก้าหาล่าง
หืม
เก้าหา
เอามึงหันก็ออกเก้าหาดิล่ะ
เก้าหาล่าง
เก้าหาล่าง
แม่นซื้อไปซื้อว่ากันไปซื้อไว้ในเก้าหาเก้าล่างนี่บางเพิ่นมาเปิดสะพานน่ะไทยลาวนะ
อืม
เอาตัวนี้ไปกินปีใหม่เอาเอาอันนี้นะไม่มีอะไรให้เอาเอาอันนี้ไปกินปีใหม่นะคนถือคันโฮมให้เพิ่นน่ะ
เอ้ยมันสิออกอยู่บ่
จักแล้วบ่แน่เราเพิ่นว่าจังซั่นเนาะเออแต่หาสองยังออก
มัน บ่ บ่แม่น บ่แม่นสิร้อยเสียเงินนี่ซื่อบ่
จักแล้วก็เอาไว้อยู่เด้เมื่อคืนนี่เที่ยงห้าเก้าเก้าห้าฝันว่าคนที่เขาเจ้าไปนี่ล่ะเอามามาบ้านเอาบักโม่มากองเต็มหน้าบ้านไหมลุงบ้านบ้านนั้นมันเป็นบ้านบ้านสองชั้นหลังนี้เด้หลังเก่าบ้านหลังเก่าเมื่อกี้มันเป็นบ้านต่ำ
อืม เอามึง
บ้านหลังต่ำต่ำนี่
งวดมื้อหันมันออกบนบ่แม่นบ่เก้าห้าแปดเก้าห้ามันออกบนเนาะมื้อหันเนาะ
ไปซื้อใหม่ นะ แมนออกบนแปดมันออกอันแปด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 เก้าห้า
อืมงวดมื้อหันออกแปดเก้าห้า
บน ออกบน สามตัวเพิ่นให้มาหั่นน่ะเจ็ดเก้าห้ากับสองแปดแต่ว่าเอามาเสี่ยงเก้าห้าเมื่อคืนนี่ฝันเขาเจ้าเอาบักโม่มากองเต็มหน้าบ้านแต่เป็นบ้านหลังเก่าบ้านหลังต่ำหลังเก่า
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อเด้เลขของเพิ่นก็ซื้อแต่สี่สี่ตัวเดียวหั่นล่ะจับเลขสามตัวแค่นั้นว่านอนหูเมียขึ้นตีสามโอ้โหสิฝันบ่น้อได้ยินแต่เสียงเพลงนั่น <laughs> บัดนี้ว่าหูเมียขึ้นยามเช้าอื้อฝันหกโมงกว่าหูเมียขึ้นอื้อฝันฝันว่าลุงคนรู้จักกันเอาบักโม่มากองเต็มหน้าบ้านแต่ว่าพ่อใหญ่นี่จักเฮ็ดอิหยังบ่อยู่ในบ้านนี่บ้านนั้นเป็นบ้านหลังเก่าบ้านบ้านชั้นเดียวแต่ว่าก็ซื้อเพิ่มก็ซื้อเพิ่มตัวเดียวนี่ล่ะเก้าห้าห้าเก้าเอาล่างอย่างเดียว
ซื้อเพิ่ม ล่างอย่างเดียวมันบ่ตัวเนี่ย
ล่างอย่างเดียวตัวอื่นอ่านเบิดเด้ห้าเก้าเก้าห้าบ่อ่านได้ลุงงวดนี่เงินเลขออกแล้วคืองวดเมื่อกี้ล่ะผู้ห้าสองบ่มีผู้ซื้อล่ะ <laughs> พี่ว่าถึงเลขนั่งเว้าอยู่นี่ <laughs>
<laughs>
นั่งหัวเตินๆนี่นี่พี่ว่าพี่ว่าสวนยางเขามากินปีใหม่นี่เออซื้อหาสองผู้เดียวถือเป็นแสน
อืม
วันนี้เพิ่นก็นำเด้นี่นำตัวเดียวนี่เด้นี่
ว่า
โทรไปหาเขาตั้งแต่สี่ทุ่มพุ่น
ซัดเก้าหาอีกแล้ว
เอาเก้าห้าอีกแล้วนี่ออกมานี่เพิ่นก็สิบ่ได้หลายเติบอยู่บัดนี้
โอ้ยอย่าว่าเขาไว้ออกเก้าหาอีกอ่ะ
เออมันบ่แน่เด้ลุงเพราะว่าเสี่ยงตัวใดบ่เข้าเสี่ยงเมื่อคืนนี่ฝันว่าเป็นหยังอั่นเขาเจ้าเอาบักโมมากองเต็มหน้าบ้านก็ยังว่าหน้าบ้านนี่บ้านหลังเก่ามันยังว่าบ้านล่างบ้านชั้นเดียวอือแต่ซื้อซุมนั้นมาไว้ก็ยังนอนเงียบซื่อๆแต่ว่าฝันแต่ว่าเลขที่อั่นสามตัวมันนั่นมันก็ติดอยู่แม่นบ่ล่ะลุงติด
อืม
ติดเก้าอยู่นี่ที่ให้อันเก้าสี่ห้าน่ะเก้าห้าสี่น่ะ
อืม
อันเล่นกันนี่ล่ะซื้อตัวเดียวนี่น่ะซื้อแต่ล่างเก้าห้าห้าเก้าหั่นน่ะซื้อไว้ตารางไปเบิ่งลอตเตอรี่บ่มีจักใบเมื่อกี้นี่ได้ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งมาไปหยิบลอตเตอรี่มาสิบกว่าใบ
คนนั้น
เมื่อคืนนี่น้องไผ่ว่าสิซื้อในเว็บก็ยังอยู่ในอันแอปเป๋าตังก็ยังบ่มีเนาะขายเบิด ลุงซื้อตัวใดแน่แล้วนี่
ทันได้ซื้อจักตัว
แต่มาจักหน้อยเนี่ยเอาตาราง ลงทุนหนึ่งห้าเก้าเก้าห้าตัวละห้าร้อย เอาล่างไว้
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าแม่นซุ่มเขาเจ้าไปเด้เขาเจ้าเว้าสู่กันฟังนั่น เพราะว่าเขาเจ้าลึงเพราะว่ามันมี องครักษ์เขาเจ้าไปถือคันห่มให้เนาะ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นสามสูตรนะมันเป็นหาเลขหาโต เลขเพิ่นให้มานั่น เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าห้า กับไอ้ สองแปด แต่ข่อยบ่เอาข่อยเอาตัวนี้มาเสี่ยงเลยข่อยตัดเขาถามว่าตัวใดเน้นๆข่อยก็เลยเอาเก้าห้าห้าเก้ามาเสี่ยง ขึ้นนี่ ก็เลยฝันว่าเขาเจ้าเอาแก้บักโม่มาเต็มหน้าบ้าน ไว้เอาตัวเดียวนี่แล้วสันนะว่ามื้อเช้าไปตลาดก็ไปนวลเอาซะ
อืม
แล้วก็ให้เอื้อยโทรสั่งให้อีกนี่เจ้าหนึ่งอีก ผู้ละพัน แค่นั้นแล้ว
เจ็ดเก้าห้า บัดนี้ ผู้ใดบ่เบิ่งคลิปนี้ก็สิบ่บ่รู้จักนำเดะบัดนี้เนาะ
เออ ว่าไปกินกันอยู่บ้านน้องชายพุ่นพอออยู่ทางในเพิ่นยายนั่นเว้ายายเราก็ซื้อหลายเนาะ
อืม
เพิ่นให้มาจังซี่ล่ะเพิ่นว่าให้มากินปีใหม่เพิ่นนั่นว่า แต่ว่า ตู้อยู่เฮียนว่าคันเพิ่นเว้ามาจั่งซั้นมันสิเป็นลาง เป็นลางแน่นอนซั่นว่า ไว้เอาเก้าหามาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเจ้าแก่บักโม่มาให้เต็มบ้านเนาะ ขนบักโม่บนบ้านบ้านเอารถบ่เห็นดอกว่าถามว่ารถอีหยังแก่มาบ่แม่นเพียงแต่ว่าเห็นเห็นว่าลุงนั่น ลุง คู่เขยน้องชายนี่เอามา ที่ไปกินเลี้ยงเพิ่นมื้อกับบ้านเพิ่นเมื่อคืนนี่ เอามาบักโม่กองเต็มหน้าบ้าน บ้านนั้นเป็นบ้านหลังเก่าบ้านที่บ้านชั้นเดียวตั้งกี่ ก็ได้ซื้อไว้ซ้ำนั่นล่ะพอได้รุ่นกินปีใหม่คือเพิ่นว่า
เนาะ
ไปไปเที่ยวฮอนฮอนฮอนเบิดมื้อวานนี่ขี่รถเบิดมื้อ
อายุไปเปิดหูเปิดตาอยู่
ไปไหว้บุญละไหว้ ไหว้หลวงพ่อพระไสยไปบูชามา ไปทำบุญซื้อโฉนดที่ดินนำเพิ่นพุ่นน่ะ
อืมเว้าง่ายๆเดี๋ยวนี้เก้าห้าห้าเก้านี่น้องซื้อตารางอย่างเดียวบ่
ซื้อตารางอย่างเดียว
อืม
ซื้อไว้สองแก้วแค่นั้นน่ะ แก้วละพัน
เอาสิลองซื้อนำอยู่
ซื้อไว้จักห้าร้อยเนี่ยเอาตารางห้าเก้าเก้าห้า
โอเค เอาเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
ถ้ามันได้กินปีใหม่เพราะนั้นถ้ามันได้เฮ
ครับผมครับได้เฮคันมันมาเก้าหายหรือก็ได้เฮแล้วสิซื้ออยู่ซื้อตอนนี้ล่ะ
จ้า
เก้าห้าห้าเก้าซื้อห้าเก้าหรอวะ
จ้า เก้าห้านำแน่
เออเก้าห้าก็เอาอยู่ แต่ว่าสิเน้นห้าเก้าเพราะบางหันมันเก้าห้าแล้ว
เนี่ยเอามันเสมอกันโลดสองตัวหนึ่งล่าง
<laughs> เอาเสมอกับเสมอสนะ <laughs> อ่าโอเคโอเคครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับครับครับสวัสดีครับ นั่นเห็นว่าพี่น้องท่านผู้ชมครับ น้องสาวเพิ่นได้มาให้แล้วดิบัดที่นี่ เพิ่นว่าเก้าหาให้ล่างอย่างเดียวว่าซั่น เอาล่างกะล่าง ผิดถูกกะ แล้วแต่ดวงเนาะครับเนาะพี่น้องท่านผู้ชมผู้ฟังอยู่คันอยากลงทุนหรือว่าคัน มั่นใจหรือบ่มั่นใจจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยนำกันในมื้อนี้นะครับผมสวัสดีครับ